ครับเหมือนกับคันนี้เหมือนกันครับ คันนี้ครับนี่ครับ สองห้าหกหกครับ รถของใครครับ แล้วเขาขี่มาจอดตรงนี้ได้ยังไงครับนี่ สน.บวรนะครับนี่ ประชาชนน่ะถ้าเกิดว่าทำผิดโดนปรับครับ แต่รถที่จอดอย่างเงี้ยผมคิดว่าเป็นรถตำรวจมากกว่านะครับ นี่ครับ ครับนี่ ฮะ หกมกราครับ นี่ครับ อันนี้ก็ยังไม่เสียครับยังไม่ติดครับ แล้วรถใครครับเนี่ยมีเสื้อตำรวจอยู่เนี่ย มีเสื้อของตำรวจอยู่ครับ อยู่ข้างในครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ประชาชนทำความผิด ยังเอาเขาไปปรับได้แต่รถอยู่ที่สน.รถตรงนี้ อยู่ที่สน.ไม่เสีย โอ้ไม่ติดแผ่นป้ายภาษี ยังมาจอดบนสน.ได้ ยังมาจอดตรงนี้ได้ตอนที่ผมมาแจ้งความวันนั้น ไม่มีจอดนะฮะตรงนี้ ไม่มีจอด หก มม้าคอควายสองห้าหกหกครับ ตรงนี้นะครับ ทะเบียนอะไรผมก็คงจะไม่ต้องบอกแล้วครับมันอยู่ที่ข้างในนี้แหละครับอยู่ในใบเสร็จนี่แหละครับ เอออยู่ป้ายวงกลมนี่แหละครับนี่ ไม่ต้องบอกถึงขั้นทะเบียนหรอกครับ เนี่ยฮะ แล้วมาจอดได้ไงฮะอยู่ที่สน.แล้วรถไม่เสียภาษีอ่ะ โอ้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เสียขอโทษนะครับผมขอคืนนะ รถที่ ไม่ติดแผ่นป้ายเสียภาษี ถูกต้องตามกฎหมายนะครับนี่ครับ รถคันนี้ก็เหมือนกันครับ อู้น่าละอายครับ น่าละอายมากมากครับ น่าละอายจริงๆครับ ถ้าเป็นประชาชนก็ต้องถูกปรับ เป็นประชาชนถูกปรับไหมฮะถูกครับ และรถตำรวจล่ะครับ รถตำรวจเนี่ยจะเป็นไงครับ ยกเว้นใช่ไหมฮะโอ้โหท่านมีเงินเดือนนะฮะ ไม่สมควรที่ยกเว้นหรอกครับท่านมีเงินเดือน นี่ครับ สามทอเท่าพอผ่านหกสี่หนึ่ง นี่ตั้งแต่เท่าไหร่ครับ สองห้าหกหกครับ สองห้าหกหกนะครับน่าอายไหมฮะ คนที่มีเงินเดือนแล้วขับรถที่ว่าไม่เสียภาษีน่าอายไหมฮะ โอ้ บอกลูกบอกหลานไปเถอะครับ น่าอายครับขับรถแล้วไม่เสียภาษีนะครับ ขับรถมาทำงานไม่เสียภาษีน่าอายมากครับ